อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับดิฉันวีรวรรณเกษมอัมไพรินค่ะ กับรายการธรรมะข่าว SME นะคะ วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ท่านเป็น CEO นะคะ Ted and Puff เปลี่ยนของที่ใช้ทุกวันให้กลายเป็นของที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกค่ะ โดยเฉพาะการเป็นแก้ว Mug in Love นะคะ วาดหน้าการ์ตูนลงบนแก้ว แล้วก็เคสมือถือ หมอนหน้าคนแล้วก็สมุดด้วยค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทิรานะคะธนันกนกศิลป์ค่ะ หรือว่าคุณต้านะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อยากจะสอบถามว่าทาง Ted and Puff เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
เทดแอนพับนะคะเป็นแบรนด์นะคะสินค้าที่มีคอนเซปต์ก็คือเปลี่ยนของที่ใช้ทุกวันให้กลายเป็นของที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ product ของเราก็จะมีแก้วนะคะมีเคสแล้วก็มีสมุดนะคะแต่ว่าหลักๆที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็คือแก้ว Mug in Love ก็จะเป็นแก้วที่
ค่ะ
วาดรูปการ์ตูนนะคะลงไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะใช้จากรูปจริงนะคะ
ทราบว่าการ์ตูนตรงนี้ค่ะคุณต้าวาดเองด้วย
ใช่ค่ะต้าวาดเอง
นะคะตรงนี้อยากจะทราบว่าวันนี้ค่ะนอกจากจะวาดการ์ตูนแล้วเนี่ยก็ยังจะวาดรูปครอบครัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะให้กันอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของธุรกิจนี้ค่ะเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่า คือ เดิมทีนะคะคือต้าเป็นต้าเปิดโรงเรียนสอนศิลปะนะคะแล้วก็เป็นครูสอนศิลปะเด็กด้วยนะคะงานหลักของเราเนี่ยก็คือการวาดรูปการทำงานศิลปะส่วนงานอดิเรกก็เหมือนเดิมนะคะก็คือวาดรูปกับทำงานศิลปะเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเริ่มวาดตัวเราเนี่ยเล่นๆนะคะลง Facebook นะคะแล้วก็มีเพื่อนๆ
อืม ค่ะ
มาชอบนะคะมา
ค่ะ
ขอให้วาดให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าเราวาดรูปการ์ตูนที่เป็นแบบมี
ค่ะ
character ของตัวจริงขึ้นมาเนี่ย คนที่ได้รับน่าจะชอบเราก็เลยเริ่มจากทำให้กับญาติๆให้กับเพื่อนสนิทนะคะของเราก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็เกิดเป็นการขายขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วพอตอน เราก็เริ่มจากขายรูปที่ใส่กรอบรูปง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ลูกค้าที่ชอบงานของเราก็ถามว่าไม่มีสินค้าอย่างอื่นบ้างหรออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
จะดีมากถ้าเราสามารถเปลี่ยน ของที่เราเคยใช้อยู่แล้วอะค่ะให้มีตัวการ์ตูนที่เป็นหน้าเราอะอยู่ในสิ่งของอันนั้นด้วยนะคะเราก็เลยไป
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศึกษาเรื่องนี้จริงจังแล้วก็เกิดมาเป็นแบรนด์
อืม
Ted and Pup อะค่ะที่เอาตัวการ์ตูนลงไปอยู่บนวัตถุต่าง
อืม อืม ค่ะเรียกว่าเกิดจากการที่เราลองทำกับกลุ่มเพื่อนก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆด้วยเกิดจากแรงบันดาลใจของเราด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของสิ่งนี้นะคะเรียกว่าเป็นจุดแข็งของบริษัทเราเลยไหมคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะเพราะว่าด้วยความที่แก้วน้ำเนี่ยเป็นของที่คือทุกบ้านต้องใช้นะคะแล้วก็ทุกคนก็ต้องมีอะค่ะอย่างน้อยก็คือคนละหนึ่งใบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยขายดี
ค่ะ ค่ะถือเรียกว่าในเทียบกับตลาดคู่แข่งณปัจจุบันนี้นะคะคนที่วาดการ์ตูน
นะคะ ค่ะ
กลุ่มแบบนี้ยังมีไม่มากใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นคนกลุ่มคนวาดการ์ตูนที่วาดบนกระดาษทั่วไปอะค่ะจริงๆมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าคนที่นำเอาการ์ตูนเนี่ยมาอยู่บนวัตถุอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีค่อนข้างน้อยค่ะใช่
อืม เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ค่ะ
Ted and Pup เลยเรียกว่าใครได้รับแก้วนี้มีใบเดียวในโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีใบเดียวในโลก
อ่า ก็มีคุณค่านะคะสำหรับทุกๆคนด้วยไม่ว่าเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยวาดมาทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลยนะคะเรียกว่าเป็นสินค้าที่ใครได้รับก็ประทับใจนะคะให้กับเทศกาลต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วมอบในเทศกาลอะไรกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแก้วน้ำคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะพูดถึงที่จริงแล้วให้ได้ทุกเทศกาลนะคะแต่ว่าที่ขายดีหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะของขวัญวันปีใหม่
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของขวัญวันวาเลนไทน์ของขวัญวันครบรอบค่ะ
อืมค่ะแล้วกรอบรูปการ์ตูนเนี่ยค่ะมีกำหนดไหมคะว่าลูกค้าออกแบบให้เราหรือว่าเราดีไซน์ให้ลูกค้าเลยคะ
ค่ะ อันนี้จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะแบบหนึ่งก็คือลูกค้าบรีฟงานมาให้เรานะคะแล้วเราก็ทำตามความต้องการของลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับแบบที่สองเนี่ยก็คือให้เราเป็นคนออกแบบจัดวางให้เลยค่ะ
อืม อืมค่ะที่ดูตรงนี้นะคะนอกจากเรามีแก้วน้ำนะคะแล้วก็ยังมีเห็นเรื่องของเคสมือถือนะคะตรงนี้ค่ะใช้เวลาทำนานไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เราจะการันตีลูกค้าไม่เกิน7วันนะคะคือ7 วันนี่คือลูกค้าได้สินค้าแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ7วันเลยแล้วตัวสมุดนี้นะคะเป็นยังไงบ้างช่วยอธิบายในเรื่องของกรอบปกสมุดนิดนึงก็เป็นเอกลักษณ์ชิ้นเดียวในโลกของเราอีกเหมือนกัน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สินค้าตรงนี้ก็คือก็จะเป็นของลูกค้านะคะก็จะบีบมาให้เราดูนะคะว่าบีบให้เราฟังนะคะว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะอยากจะได้อะไรบ้างก็เราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สื่อสารกับลูกค้าแล้วก็วาดรูปลงไปอะค่ะอย่างเช่นสมุดเล่มนี้ก็เป็นแบบของขวัญวันครบรอบที่คบกันแล้วค่ะผู้หญิงเป็นแอร์ผู้ชายเป็นทหารเรือเป็นต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะฉะนั้นในเรื่องของราคานี้ลูกค้าที่สั่งทำชิ้นเดียวเนี่ย
ค่ะ
แพงไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสินค้าของเรานะคะ ถ้าเป็นอย่างแก้วก็เริ่มต้นที่ใบละ390บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็น2ใบขึ้นไปก็เหลือ2ใบ700บาทก็คือใบละ350บาทนะคะ
ค่ะ แล้วอย่างตัวเคสมือถือนี่ล่ะคะ
อย่างเคสมือถือนี่ราคา590บาทค่ะ
อืมค่ะเรียกว่า เรียบร้อยเลยนะคะทำทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะคะไม่ว่าการจะเป็นรูปภาพแล้วก็ทำกรอบมาให้เรียบร้อยเลยเรียกว่าเป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใครชิ้นเดียวในโลกอีกเหมือนกัน
นะคะ ใช่ค่ะชิ้นเดียวในโลกเลย
นะคะ ค่ะถ้าอยากจะถามว่า คุณต้ามีหลักการและแนวคิดในการทำงานยังไงบ้างอะคะ
คือต้าคิดว่า ทุกครั้งที่ต้าทำงานให้ลูกค้าทุกชิ้นนะคะต้าจะนึกถึงว่าถ้าเป็นเราใช้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความสำคัญแค่ลวดลายการ์ตูนหรือว่า
ค่ะ
รูปของที่อยู่บนแก้วนะคะมันหมายถึงว่าสินค้าเราต้องมีคุณภาพที่ดีด้วย
ค่ะ อืม
คือลูกค้าต้องได้ของที่ดีกลับไปคือได้ทั้งถูกใจถูกราคาแล้วก็เหมาะสม
อืม อืม
ด้วยนะคะแล้วก็คือต้าก็ยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Ted and Pup เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะยังมีสินค้าใหม่ออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม อืมเรียกได้ว่าเรานำของที่มีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะก็เรียกว่าเป็นหลักการทำงานของเราที่เรามอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆกลับตอบมาอีกเป็น connection ในเรื่องของปากต่อปากด้วยนะคะแล้ววันนี้ถ้าลูกค้าผู้ชมนะคะสนใจอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์บ้างมีช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ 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 ช่องทางหลักๆของเรานะคะคือตอนนี้เราขายกันที่หน้าเพจ
ค่ะ
Facebook นะคะก็คือ search ได้เลยนะคะ Ted and Pup นะคะ
ช่วยยกให้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็นี่ค่ะเป็นเพจ Facebook ของเรานะคะถ้าไม่สะดวกหาจากตรงนี้ก็สามารถ search Ted and Pup ได้เลยนะคะ TEDANDPUP ค่ะหรือว่าจะทาง Line ID ก็ได้นะคะป่านจิตตธรนะคะ PARN_JITTATHORN ยาวนิดนึงนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
ค่ะ
0944892828 ค่ะ
ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะให้ บอกข้อมูลอะไรไว้บ้างเราอยากได้ผลิตภัณฑ์นี้ให้บอกรายละเอียดอะไรบ้างคะ
ง่ายง่ายมากนะคะคือแค่ลูกค้าส่งรูปถ่ายมาให้เรานะคะแล้วก็ส่งข้อความที่ต้องการจะให้เขียนลงไปหรือว่าจะให้เราออกแบบให้ก็ได้หรือว่าจะบรีฟงานแบบมาโดยละเอียดก็ได้เช่นว่า ผู้ชายให้มีกล้องถ่ายรูปนะคะผู้หญิงให้มีดอกไม้ของเด็กๆให้มีของเล่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำให้ได้นะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะคะก็คือกดไลค์ เพจ Facebook นะคะแล้วก็จะได้เห็นสินค้าใหม่ๆตลอดนะคะ
ค่ะเรียกว่าเป็นช่องทางที่ดีมากเลยแล้วก็เห็นวันนี้นะคะมีตัวอย่างนะคะนี่
ใช่ค่ะมีตัวอย่าง
นอกจากของจริงแล้วก็มีตัวอย่างว่าเป็นผลงานที่ผลิตมามีอะไรบ้างนะก็จะเป็นเคส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นใช่ค่ะเป็นเคสโทรศัพท์รูปครอบครัวนะคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเวลา คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะคะหรือว่าไปที่ไหนก็แค่พลิกโทรศัพท์มาก็ได้มีกำลังใจจากลูกๆอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะอย่างน้อยก็เรียกว่าเป็นกุศโลบายนะคะอย่างน้อยทำให้ทุกคนในครอบครัวเวลาทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมคะเห็นเคสมือถือนี่ก็มีกำลังใจในการทำงานต่อเลยใช่ไหมคะกำลังใจจากครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะอันนี้ค่ะตัวนี้ก็มีนะคะตัวอย่างของแก้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อธิบายนิดนึงค่ะ
ก็อันบนนี้ก็เป็นแก้วที่ลูกค้าสั่งนะคะแบบวันครบรอบนะคะคือแก้วนี่
ค่ะ
สองกลุ่มที่ขายดีหลักๆเลยเนี่ยก็คือกลุ่มคู่รักนะคะกับกลุ่มครอบครัวอย่างอันล่างก็จะเป็นแก้วคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะก็ของคุณลูกก็เป็นสีชมพูนะคะของคุณพ่อก็เป็นสีฟ้านะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นของชำร่วยงานแต่งงานนะคะก็มีเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
อันบนนี่ก็เหมือนเช็คเช่นกับอันอื่นๆนะคะก็คือเป็นแบบของคู่รักนะคะ
อืมน่ารักมากเลย
ให้วันครบรอบอะไรค่ะหรือว่าเป็นของขวัญที่เราจะให้กับคู่แต่งงานในวันแต่งงานก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะส่วนใหญ่ลูกค้านี่จะมาจากทางเฟซบุ๊กหรือว่าเป็นปากต่อปากคะ
มีทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างค่ะตอนนี้
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่ากลุ่มลูกค้าขยายตัวมากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าสินค้าเราแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าแล้วขั้นตอนในการทำนี่เขาส่งรูปมาให้เราแล้วคุณต้าใช้เวลาในการวาดในการทำนานไหมคะสำหรับตัวแก้วเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะปกติแล้วเวลาเฉลี่ยเนี่ยต้าทำเนี่ยประมาณ5วันนะคะก็คือแต่ว่าเราจะการันตีที่ลูกค้าที่ไม่เกิน7วันได้รับสินค้าค่ะ
อืมค่ะก็ส่งกันให้ทางไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่งกันทางให้ไปรษณีย์ถ้าเกิดระหว่างทางเกิดมีสินค้าแตกเสียหายเนี่ยคือเราก็เป็นผู้รับผิดชอบนะคะแต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม อืมเรียกได้ว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็ไว้ใจมั่นใจได้เลยว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้รับผลิตภัณฑ์ถึงมือท่านอย่างปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วพูดถึงในเรื่องของคำแนะนำนะคะกับผู้ประกอบการที่กำลังอยากจะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าทำธุรกิจของตัวเองคุณต้ามีอะไรแนะนำสำหรับผู้ประกอบการ SME ไหมคะ
อ่าต้าคิดว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะคือการแข่งขันกันในตลาดนะคะค่อนข้างสูงนะคะคือเราก็ต้องพยายามหาจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็ต้องไม่หยุดพัฒนาสินค้าค่ะคือเราอาจจะไม่ต้องตามเทรนด์ไปทุกอย่างแต่เราต้องศึกษาเทรนด์นะคะเพื่อที่จะได้เอามาต่อยอดกับธุรกิจได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ฝากถึงน้องๆน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะก็คือ ความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์เอามาต่อยอดแล้วก็เกิดเป็นสินค้าหรือ
ค่ะ
บริการเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมูลค่าค่ะขอแค่เราตั้งใจแล้วก็อดทน
อืม อืม
นะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอในเรื่องของความรู้ผลิตภัณฑ์ในรู้ความรู้ของเรื่องการตลาดใช่คะคุณต้าศึกษาจากอ่านหนังสือหรือว่าเข้าคอร์สสัมมนาอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ต้าศึกษาจาก ทั้งสองอย่างเลยนะคะคืออ่านหนังสือเองด้วยนะคะแล้วก็ศึกษาจากคอร์สสัมมนาแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีความรู้ให้เราอ่านมากมายนะคะทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยเฉพาะทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook นะคะก็มีความรู้ให้เราศึกษาค่อนข้างมากแต่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องลงมือทำแล้วก็เกิดประสบการณ์เองอะค่ะอันนั้นสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ทราบว่าในเรื่องของการที่เราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรมาชิ้นหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างแรงบันดาลใจนะคะอยากจะถามคุณต้าว่าแรงบันดาลใจของคุณต้าในการที่เราผลิตสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาให้สู่ตลาดเราเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ชิ้นเดียวในโลกด้วยเนี่ยคุณต้ามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแรงบันดาลใจของต้าก็คือ หนึ่งก็คือจริงๆมันต้องมาจากพื้นฐานครอบครัวนะคะคือแล้วก็คือเราอยากจะให้อะไรดีๆกับเพื่อนๆนะคะให้อะไรดีๆกับคนที่เรารักอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลามีลูกค้ามาสั่งของคือเราก็จะคิดแทนลูกค้าว่าถ้าเป็นเราอะค่ะเราจะทำออกแบบมาแบบไหน
ค่ะ
แล้วอีกคนที่ได้รับเนี่ยเขาจะชอบไหมจะรู้สึกดีไหม
อืม อืม
นะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าจริงๆแล้วคุณต้าก็เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นเรียกว่ารักศิลปะทั้งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสถาปนิกด้วยน้องต้าก็เลยซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆนะคะที่เห็นศิลปะเหล่านี้ก็เลยเป็นพรสวรรค์และก็พรแสวงของตัวเองที่ค้นหามาตลอดนี่เรียกว่าเป็นจุดแข็งของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CEO Tech and Pub เลยนะคะถ้านั้นวันนี้อยากให้เล่าเรื่องราวว่าชีวิตตอนเด็กๆอะค่ะที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำศิลปะตรงนี้เราเห็นอะไรมาบ้างแล้วก็ซึมซับอะไรมาบ้างค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่าคือครอบครัวของต้านะคะก็มีความเกี่ยวพันกับงานศิลปะมาโดยตลอดนะคะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสถาปนิกนะคะแต่ว่าด้วยตัวของต้าเองเนี่ยคือต้าก็ไม่ได้จบ จากทางด้านศิลปะโดยตรงนะคะแต่ว่ามีความรักมีความสนใจในงานศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างให้การสนับสนุนนะคะพวกซื้ออุปกรณ์นะคะแล้วก็ชื่นชมเวลาเรามีผลงานดีๆออกมานะคะแล้วก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆจากตรงนั้นนะคะแล้วก็มัน
ค่ะ
ก็ฝัง เหมือนกับเราถูกปลูกฝังมาค่ะ
ค่ะ
พอโตมาเราทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราก็เลยอยากจะเอาความรู้ที่เรามีอะค่ะความรู้ที่เราเรียนจบมาแล้วก็ความรู้ที่เราเป็นสิ่งที่เรารัก
อืม ค่ะ ค่ะ
เอามาอยู่ด้วยกัน
อืมค่ะเรียกว่าครอบครัวนะคะมีส่วนสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการที่หล่อหลอมความเป็น ศิลปินความเป็นศิลปะให้กับตัวคุณต้าตั้งแต่เด็กเลยดังนั้นวันนี้คุณต้าอยากจะมีอะไรฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองตรงนี้อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้อย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของต้านะคะ ในฐานะที่ต้าเป็นครูสอนศิลปะเด็กด้วยอะค่ะคือต้าก็รู้สึกว่าโลกเราปัจจุบันเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับศิลปะทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น รถยนต์นาฬิกา ของตกแต่งบ้านเสื้อผ้านะคะคือการที่คุณพ่อคุณแม่ได้ปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยรักงานศิลปะก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็ไม่อยากให้มองว่างานศิลปะไม่มีประโยชน์นะคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเด็กๆก็จะได้มีสมาธิด้วยนะคะแล้วก็มีจิตใจที่สงบ
อืม
ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่างานศิลปะเนี่ยช่วยขัดเกลาจิตใจของเด็กๆนะคะให้มีสมาธิแล้วก็มีความนิ่งมากขึ้นเพราะว่าปัจจุบันโลกของเราก็เป็นเรื่องของแต่เทคโนโลยีนะคะในเรื่องของการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียต่างๆบางครั้งเนี่ยเด็กๆของเรานะคะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นมือถือกันตลอดเวลาเลยเป็นเรียกว่าสังคมก้มหน้านะคะแต่ถ้าวันนี้เด็กๆของเราคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้มีศิลปะเด็กๆของเราก็จะมีจิตใจที่อ่อนโยน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วก็มีสมาธิในการจะทำในการจะเรียนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
จะได้ทำสำเร็จนะคะรวมถึง
อืม
เมื่อที่เขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้เอาความรู้ที่เขามีสะสมเล็กๆน้อยๆจากตอนเด็กๆอะค่ะมาต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ตอนโตได้
ค่ะเรียกได้ว่าจุดเหล่านี้ค่ะที่คุณต้าได้ผูกพันในเรื่องของการเป็นครูสอนศิลปะตรงนี้อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างไหมคะในเรื่องของการปลูกฝังลูกๆในเรื่องของศิลปะเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะก็ ในมุมของต้านะคะต้าคิดว่าเราควรจะให้อิสระเด็กๆนะคะในการทำงานศิลปะนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์นะคะหรือว่าหาอุปกรณ์มาให้นะคะจริงๆไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ไหนนะคะคือสามารถเริ่มต้นได้
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
จากที่บ้านเลยนะคะแค่
ค่ะ
ลูกๆเริ่มทำอะไรแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นชม
อืมค่ะ
นะคะไม่สมมติว่าอย่างเด็กๆวาดส้ม
ค่ะ
พ่อคุณแม่ก็ไม่ควรพูดว่าไม่เหมือน
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ควรนะคะก็ควรจะให้กำลังใจเขาว่าแบบสวยดีนะคะแล้วก็คือการที่เราชมตัวเนี้ยค่ะจะเป็นแรงผลักดันทำให้เด็กๆมีความกล้านะคะกล้าที่จะวาดกล้าที่จะคิดนะคะแล้วก็วันหนึ่งก็จะวาดได้ดีขึ้นไปเอง
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ อืมเรียกว่าถ้าลูกวาดอะไรก็ต้องให้กำลังใจว่าสวยมากดีมากเด็กจะได้มีกำลังใจในการวาดเพิ่มค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอแค่ผลักดันทำให้งานเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันแค่นั้นก็พอแล้ว
อืม ค่ะเรียกได้ว่านี่เรียกว่าเป็นจุดดีของการเรียนศิลปะนะคะและที่สำคัญ
นะคะ
ศิลปะสามารถเป็นอาชีพแล้วก็เป็นรายได้ให้กับทุกๆคนได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นมีประโยชน์มากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าที่ผ่านมานะคะคุณต้าทำธุรกิจเหล่านี้ค่ะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมคะแล้วเราแก้ปัญหานั้นยังไง
ช่วงแรกๆที่เรามีออเดอร์เข้ามาเยอะเยอะมากอะนะคะ
ค่ะ
เราตอนแรกช่วงแรกๆก็จะแบบรับมือกับออเดอร์ที่เยอะนั่นน่ะแบบ
อืม อืม
ไม่ค่อยไหวอะไรอะค่ะแต่ว่าตอนหลังนี่คือพอเราได้ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างแล้วเนี่ยเราหลังบ้านก็เริ่มแบบจัดตารางการทำงานที่เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะวางแผนการทำงานดีรอบคอบมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ ปัญหาตอนนั้นก็ลดลงไปได้นะคะ
อืม
กับอีกข้อหนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยอยากจะให้เรามี Product อื่นๆออกมาอีกเรื่อยๆนะคะเพื่อจะให้เขาเลือกใช้เลือกเป็นของขวัญได้อยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็เลย กระจายการผลิตนะคะสินค้าบางอย่างที่เราผลิตเองไม่ได้นะคะหรือว่าที่เราผลิตจำนวนเยอะไม่ได้ค่ะไปให้กับซัพพลายเออร์ที่เขาสามารถผลิตสินค้าในจำนวนน้อยๆหรือว่าผลิตแบบชิ้นเดียวเหมือนเราอะค่ะได้เหมือนกันค่ะเพื่อที่จะให้ลูกค้าแบบมีโอกาสได้เลือกสินค้าที่หลากหลายมากขึ้นเยอะมากขึ้น
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม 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 อืม
นะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้นะคะจากการทำงานลงมือทำงานจริงด้วยอนาคตวางแผนกับธุรกิจแล้วก็สินค้าของเราไว้ยังไงบ้างไหมคะ
ในส่วนของต้านะคะในส่วนที่ทำอยู่แล้วนะคะเราก็จะ
ค่ะ
พยายามพัฒนาอยู่ทุกวันนะคะพัฒนาให้สินค้าเนี่ยมันดีแล้วก็ดีเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ หาสินค้าใหม่ๆที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ที่ตอบโจทย์ตลาดอะค่ะ
ค่ะ
มาเข้ามาเป็น Product ของเราเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมค่ะพูดถึงว่าวันนี้ช่องทางตอนนี้ยังอยู่ในกลุ่มนะคะของลูกค้าคนไทยนะคะในอนาคตข้างหน้าเชื่อว่าจะมีกลุ่มต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะติดต่อเข้ามาแน่นอนตรงนี้เราเตรียมรับมือหรือว่าเราเตรียมที่จะบริการตรงนี้ให้กลุ่มลูกค้าต่างประเทศยังไงบ้างคะ
ในส่วนตรงนี้คือต้าก็ได้ คุยกันกับหุ้นส่วนนะคะ
ค่ะ
มีโครงการที่จะอย่างเช่นสมมติว่าเป็น ลูกค้าสั่งกรอบรูปนะคะ
ค่ะ
จากเดิมที่เราจะต้องขนส่งกรอบรูปทั้งกรอบเนี่ยให้กับลูกค้าลูกค้าที่ต่างประเทศเนี่ยสามารถสั่งเราแล้วเราส่ง งานเป็นไฟล์ให้กับเขาได้ค่ะตอนนี้คือมีแผนที่จะทำธุรกิจตรงนี้เพิ่มเติม
ค่ะ อืม
นะคะก็คือลูกค้าสามารถรอรับไฟล์จากที่ประเทศของตัวเองได้เลย
อืม อืมเรียกว่าถ้าวันนี้นะคะมีผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะคะอยากจะผลิตสินค้าละอยากจะผลิต
ค่ะ ค่ะ
ของที่ระลึกแบบนี้ละเขาจะติดต่อคุณต้าที่ช่องทางนี้ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าอยากดูผลงานของต้าอยากจะสั่งผลงานของคุณต้าแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ติดต่อช่องทางนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ทาง Facebook นะคะก็คือ www.facebook.com นะคะ /tedandpup นะคะถ้าตรงนี้กดยากนะคะก็สามารถมา search ตรงนี้ได้นะคะก็คือ Ted and Pup นะคะ search TEDANDPUP นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Line ID นะคะปานจิตรธร parn_jittathorn นะคะกับช่องทางสุดท้ายก็คือทางเบอร์โทรนะคะก็คือ
ค่ะ
094-489-2828 ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะอยากรู้เรื่องราวของคุณต้าอยากรู้ว่า Ted and Pup ทำอะไรชิ้นเดียวในโลกนะคะเปลี่ยนเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจให้กับทุกๆคนด้วยเข้าไปดูใน Facebook ของคุณต้าเลยจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะเรียกได้ว่าของหนึ่งชิ้นที่เราทำผลิตออกมาที่คุณต้าผลิตออกมาเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจให้กับทั้งผู้รับและก็ผู้ให้ด้วยเพราะว่าวันนี้ค่ะเราเป็นผู้ให้สำหรับผู้อื่นนะคะเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับมาเช่นกันค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะก็ต้องขอบคุณคุณต้านะคะคุณนันทิราธนันกนกศิลป์ที่ให้เกียรติมาร่วมกับทางรายการวันนี้มากๆเลยนะคะซึ่งคุณต้าเนี่ยก็เป็นผู้คิดค้นนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะเขาเรียกว่า Mug in Love ชื่อนี้มีที่มายังไงคะ
ใช่ค่ะ ชื่อนี้มีที่มาจาก การที่ ก็คือตรงกับชื่อเลยนะคะก็คือความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อนให้เพื่อน
ค่ะ ค่ะ
คู่รักให้คู่รักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของการมอบความรักให้กับคนรอบๆข้างแล้วด้วยวันนี้นะคะถ้าเรามอบแก้ววันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทศกาล
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
การมอบปริญญารับปริญญานะคะของขวัญวันเกิดของขวัญแต่งงานของทุกๆคนในครอบครัวได้หมดเลยนะคะเรียกว่าเป็นสินค้าที่ใครที่กำลังมองหาของขวัญที่จะมอบให้กับคนที่เรารัก
ใช่ค่ะรับปริญญาแต่งงานใช่ค่ะ ครบรอบนะคะ
Mug in Love เนี่ยแหละค่ะเป็นโจทย์ตอบคำตอบให้กับทุกๆท่านได้อย่างแน่นอนเลยนะคะนอกจากจะเป็นแก้วมีหนังสือมีเคสมือถือด้วยซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานเลยนะคะเพียงแค่
ใช่ค่ะ
ภายใน7วันเราก็ได้ของขวัญแล้ว
ใช่ค่ะภายใน7 วัน
ก็เตรียมวางแผนกันนะคะใกล้สิ้นปีใครมีอะไรโครงการที่จะมอบให้กับคนก็เตรียมตัวสั่งไว้แต่เนิ่นๆได้ทราบว่าคิวแน่นมากเลยนะคะในการที่
ใช่ค่ะคิวแน่นมาก
ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยจะต้องรอสั่งออเดอร์แล้วนะคะตอนนี้กำลังรอรับ
ใช่ค่ะแต่ก็การันตีไม่เกิน7วันแน่นอน
ใช่รอรับออเดอร์จากต่างประเทศอีกนะคะตอนนี้คิวแน่นมากเลยซึ่งวันนี้ค่ะเวลาของคุณตาก็ค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะคะต้องยังให้เกียรติกับทางรายการมาในวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้ค่ะทางรายการธรรมะข่าว SME นะคะกับดิฉันวีรวรรณเกษมอำไพลินและก็คุณต้าคุณนันทิราธนันกนกศิลป์นะคะ CEO Ted and Pup เปลี่ยนของที่ใช้ทุกวันให้กลายเป็นของที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกแก้ว Mug in Love วาดหน้าการ์ตูนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมรายการวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงข่าวโดย เจษฎาเทคนิคมิวเซียม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134